ປາທຳມະຊາດປາຄໍໂອ້ອັນນີ້ມັນຫຍັງນີ້ອືມປາເຄິງ
ໄກ່ງວງເດີ້
ອັນນີ້ແມງດາนะเนี่ย
สองโตขอให้พร้อมเลยเอ้าบ่แม่มาใจ
อันนี้เป็ด โอ้อันนี้หอย มีนอนะ ตลาดสดตอนเช้าวันเสาร์อยู่ที่ศูนย์การค้าลาวไอเต็กนครหลวงเวียงจันทน์นะโอ้จะขายปลาเนาะนี่
บ่แม่นตัวนี้ตัวนี้ก็แม่น
มีปลาแม่น้ำคองนะ
นี่ก็แม่น มันก็มันหักขี้ที่ป่าธรรมชาตินี่ขี้มันจะ
อ่านี่ สดๆใหม่ๆเลย
ตัวเด่นเนาะตัวนี้แหละเนาะ
ไปเฮ็ดแกงเฮ็ดอ่าเฮ็ดก้อยเนาะแซ่บเลย
พี่ก็ตั้งหากหัวตั้งหากสันตั้งหาก
เออเอาเบิร์ดมันบอก
เออเมิดสุอัน
มีส้มป่านะ
อันนี้หกขีดเอาเลยบ่แสนสามได้เว้าขายอีก ตั้งเรียนบนลูกค้าเขาเราบ่ขึ้นเอามาตื้มแล้วหน่อยนึงเด็ดๆมักตื้มหน่อยนึงก็ตื้มโอ้ยสบายดี
ไล่ปลาเพี้ยนะนี่ปลาเพี้ย
อะ
นี่ก็ตาแซ่บนะปลานี่นะ
ล่างเอาบ่ เออบ่เอา
ปีงอ่ะ
บ่ได้ยากเอาเอาเทียม
ไล่ป่านะ
จกบาน
ปลาเคิง
นี่ดิดิ
นี่นะปลาผักละลายโอ้นี่แต่แซ่บเนาะปลานี่นะปลาน้ำคลองเสียอู้ปลาเพี้ยอันนี้ปลายังปลาป้าป่ะนี่ปลาปลาขับเป็นเรื่องๆนะอืมยอดเลย
ปางบ่ทำได้เด้อ
อ่าอันนี้ปลาปลากดป่ะเนี่ย
กดใหญ่กดหม้อ
อืม
ตายไปแล้วลูกเป็ดว่ะ
เลย
เป็ดแล้วมันจังดังตลาด
อ่านี่นะอันนี้ไก่งวง
ไก่งวงเด้อ
ไก่งวงนะ
ตายโลดให้ยายโฆษณาให้
ใน
ถ่ายโลด
ปลาไก่งวงมีเป็ดเนาะอันนี้เครื่องในนะเครื่องในไก่มี
ห้าโลพอดี
อ๋อป่านะอืม
โดย
ลายแท้ลายว่าเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้สองโลเจ็ดตัวนี้สองโลครึ่ง
โอ้อันนี้มีเขียดเลย นี่นะเขียดนะ ใหม่ๆเลย เห็ดออล่ามเนาะออล่ามเขียดเนาะขาแซบเนาะ อันนี้ห้อย
พ่อนา
ห้อยนา อันนี้ปลาปลา ปลาคอวะเนี่ย
เจ้าพ่อนาธรรมชาติ
อ๋อปลาคอนา ค่ายนะได้เนี่ย
อันนี้โลเก้าสิบ
โลเก้าสิบอ่ะ
เจ้าอันนี้โลแสนสิบคอใหญ่อันนี้รุ่นกลาง
อ๋อ อันนี้โล
เก้าสิบพันกีบเจ้า
โลเก้าสิบพันเนาะ อืมเอาซ่องโตนะแม่วะ
เจ้า
บาฮอตโลก็ได้ อันนี้ปลาคอ ไม่ได้กินโดนแล้วเนาะเดี๋ยว ซื้อไปปิ้งหรือว่าไป เห็ดต้มยำเนาะ ต้มส้มเนาะ
เอาแบบไหนเอาแบบไหนก็ได้ป่ะ
อันนี้ได้ก็ได้ซ่องโต
อึบ
โตมันอย่างบ่ตายเนาะ
เจ้า
ตายสดๆอืม
สองโตเป็นตะแซ่บให้นะ นาธรรมชาติเลยตัวเอาใหญ่
ปลาธรรมชาติปลาคอธรรมชาติ อืม
เจ็ดขีด
เจ็ดขีด ประมาณโล คืออยู่เท่าใด
น่าคงสูตรบ่ได้
<laughs> ปลาคอ สดๆนะ
เก้าคูณเจ็ด หกสิบสามพันกีบ
เจ็ดขีดเนาะอยู่
เจ้า ขีดเก้าพัน
หกสิบสามพันกีบ นี่อันนี้ก็ปลาคอคือกันอันนี้เนาะ อ่า โอ้อันนี้มันยังไง ตุ้งติ้งตุ้งติ้งยังไง เครียดวะนี่เนาะ เครียดมีป่าเนาะ อาหารธรรมศาสตร์อันนี้ก็เครียดนะเนี่ย ได้เนาะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็ปลาดุก ปลาดุกปลาคอ โอ้
ไอ้บ่ข้ออะไร
ละลายเนาะ
อยากให้เจ้านะของแซ่บ
นี่เนาะ อาหารธรรมชาติเนาะมีแมงดา มีกบ
ข้ามันดิ
และอันนี้กบนะเนี่ย เออหลายเนาะปลาเค็ง ปลาเค็งเนาะไปปิ้งก็แซ่บ
ดาสองโตอันสองห้า
เข่งกิโลเท่าไหร่วะเนี่ยนะ
อันนี้ปลาดุกพี่ปุ้ยนี่ปลาดุกนาน้อย พวกนาเนี่ยลองเอามันนั้น
อันนี้กบนะ
ว่าพี่ปุ้ยแล้วก็ว่าพี่ปุ้ยแล้ว
ปลาดุกปลาดุกนา
โลเขาเด้อ
ปลาแซ่บนะปลาดุกเอาไปปิ้งเนาะไปปิ้งไปเฮ็ดป่นแซ่บนะ
ได้เลี้ยงเองผู้ตู้เขาเลี้ยง
มีกบมีเอียนเด้เนาะยอดเลยโอ้โหสะอ่อนเนาะอันนี้ปลาดุกปลาดุกนา ปลาดุกปลาบู อันนี้ปลาอย่างนี้ปลาบู
ปลาบู
ปลาบูนี่ก็แซ่บกันเนาะบูก็แซ่บเนาะปลาน้องไล่เนาะปลาน้อยปลาใหญ่สุดลายเลย
เอาลงใส่
อันนี้ก็ปลาอืมมีกบมีกบมีไก่นะปลาไล่เนาะอันนี้นะอันนี้แมงดานะเนี่ยไปตำแจ่วนะแซ่บนะแมงดามีไก่เป็ดแฉไก่เลยเนาะ
อันใดแซ่เนี่ยกบบ่กบบึงกบห้วยเด้ของแท้ได้นี่นะ
ปลาดุกปลาคอ
เอาได้ของลูก
ปลาเข่งกบ
ปวดมือดิ
อันนี้จะเป็นป่าป่าแม่น้ำคลองเนาะแต่ว่ามันก็จะมีป่าธรรมชาติป่าธรรมชาติก็จะมีป่าดุกเนาะปลาดุกปลาคอปลาเข่งไก่นะไก่ลาดตัวเป็นๆก็มีนะ
ยังบ่แม่
โอ้ไก่ลายเนาะ
เอาอย่างบ่
อันนี้ก็ปลาปลาไก่
เออ
นี่นะไก่ มีไข่เนาะนี่นะ <laughs> ไข่เป็ดนะนี่นะ
เอาอย่างซอยมื้อนี้น่ะ มีปลาแก้ว มีปลาขะแยง สองตัวขัวให้พร้อมเลยอ่ะบ่แม่มาจ่ายเงิน
อ่าอันนี้เป็ด เป็ดลาด บ้านเห่าเนาะ
บ่ละสามโลครึ่ง
มีกิโลเท่าได้เนี่ย
สามโลครึ่งได้ละ
นะ
เออเอออะขัว ขัวไอ้ตอนสี่ตอนเลย ที่ตอนแล้ว
กบนะ กบมีเครียด นี่นะ ยอดเลย โอ้นี่ห้อย อืมห้อยแมงดาเนาะนี่เนาะ อ่า ตำแจวเนาะแซ่บเนาะ ห้อยแมงดา โอ้จะมีหนอนะอันนี้ หนอคมป่ะ
โลสาวห้าเนาะ
อ่า
มาเอาเนื้อเอาไปปอได้น้อยเดียวนะ
แกงแล้วแต่แซ่บเนาะให้เป็นโลอะ โลโลสามสิบ อ่า ช่วงนี้เนาะแซ่บเนาะ อืม หนอคมแต่บ่คม <laughs> อ่า เฮ็ดแกงแล้วแต่แซ่บนะ มีปลานะมีปลาแห้งนะอยู่ใน หลายๆอย่างเลย มีมักนอดนะมักนอดมากกระทัน มีมากกระทันเนาะ
มันยังบ่
ข้ามปอมนะเนี่ย
ตามป้อมมักยับ
มักจับนะเนี่ย อันนี้ก็แต่แซ่บเลยเนาะมากเลยนะมักจับเนาะ อืม
พวกให้มันห้าพัน จักมันบ่ได้ไปต่ำ จุบบ่ได้
อ๋ออยู่นี่เนาะ มีนอนะ นอคม
อันไหน
แต่ยังบ่คมนะอืม แต่แซ่บเลย แล้วอยู่นี้ก็จะมีขายมากซีดาเนาะมากหุ่งเนาะอยู่นี่เนาะจะเป็นเอ่อเครื่องปลูกแบบธรรมชาตินะอันนี้มะกล้วยเลยนะอยู่นี่นะอ่าหลายๆอย่างเลยนะอันนี้ผักสลัดเนาะนี่เนาะสลัดนี่นะหลายนะพืชผักนะ
เอามากิน ก็จะได้เจ้าก็ไม่ใจข้างนอกเออ
โอ้
ยังบ่
อืม
กันหน้าบ่
ผักกาดนา
งามงามอ่อนๆสวยแม่โลเศร้าพัน
เออ
น่ะตักมาซื้อตักมาตอนนั้นใส่แล้วมัน
กาดผักสลัดนะอืมผักบ้งอืมแครอทนะเนาะถ้าหากมักกินผักกินแห้งเนาะมาที่ตลาดนี่เลยเนาะมีหลายๆเลยเนาะ
แก้
โอ้ยมันพูดแล้วโตโต
เป็นเส้น
โอ้
บอบ่เป็นอันเนี้ย
อันนี้อันนี้มันยังเนี่ย
มันอ่อนมือนางเจ้า
มันอ่อนนะอ๋อ
เออจะไม่ไปสั่ง
มันอ่อนเนาะ
คือสิไก่โลที่บอก
แต่แซ่บเลยเนาะเป็นนึ่งแล้วเนาะนึ่งสุกแล้ว
หลาย
มันอ่อนซาลีเดี๋ยวนะมีมะกล้วยกล้วยมะฮุ่ง นี่มะกล้วย มะกล้วยมัน อันนี้มันอ่อนเนาะ <laughs> มันอ่อนซาลี เออแต่แซ่บเลยนะ นี่นะ อันนี้บรอกโคลี อืม
ทานาย ไอ้โมเยอะๆเนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้มักฮงเนาะ อ่า แล้วก็ถือว่ามีนะซีนปลาอาหารนะพืชผักมากมายเนาะหลายเลยเนาะอยู่ที่ตลาดนี้ นะเขาก็จะเปิดตอนเช้าฮอดประมาณตอนบ่ายๆเนาะ ก็โอเคนะก็บริษัทก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี